คำใหญ่ๆสู่พี่น้องมึงกันนะ ตักแบบนี้พี่น้อง ราดไปเลย สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุขคนของผมมาพอครับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาเสียบๆกับผมกับหนึ่งปลานิลราดพริกแบบจวดๆเผ็ดๆก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเลยครับมื้อนี้ ใส่กับข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเจ้าบ่ทันข้าวเหนียวไปก่อน <laughs> อ่ะพี่น้อง เดียงจึงคืงเลยบาด อืม เออ ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง <laughs> อืม อืม คำใหญ่ๆสู่พี่น้องมึงกันนะ ตักแบบนี้พี่น้อง ราดไปเลย อืม ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน ดอกอัญชันเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ด สีงามขนาด บรรยากาศยามค่ำยามแลงดีขนาดพี่น้องเอ้ย เนื้อปลานิลแซ่บๆหวานๆเลย ของที่ก็ได้นี่ ที่สดแบบนี้ก็ได้พี่น้องอืม ข้าวปุ้นก็ปาดใส่ไปเลย แซ่บๆ อืม เนื้อก็แซ่บพี่น้องปลานิล อ่า ก้างก็น้อย อื้อหือ ข้าวเหนียวนี่แหละใส่รส จ้ำมารส อืม อืมสุดยอดดี กินแบบสไตล์แบบผสมผสานพี่น้อง ถึงไทยถึงลาวใส่กันในมื้อนี้ <laughs> มันสิไปลงตัวอยู่ที่ความแซ่บพุ่นล่ะ อื้อหือ เผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจขนาดเบิ่งเนื้อ เนื้อขาวๆงามๆเลยพี่น้อง ตักน้ำจิ้ม อื้อหือ เห็นแต่เขาเจ้าเพิ่นเอาไก่เอากามาเฮ็ดเนาะพี่น้องแบบนี้ ผมเอาปลาไปเลย อืม อืม หอม หอมขิงหอมข่า ตะไคร้ใบมะกรูดขนาดเลยเพราะว่านึ่งมาก่อนเนาะ อืม อืม อันนี้มีหนังท้องติดพร้อม อื้อหือ จุ่มจังหน่อย อื้อหือคัก ได้แนวจวดจังหน่อยคือสิ เป๊ะดูนี่เลย ช่วงนี้ผมกิน เอ่อ แนวเมาบ่ได้ดอก เมียขอ บ่มันขอให้เซาเลยพี่น้องมันขอกินนำผมเลยยา กินผู้เดียวก็บ่พอเลยเจ้าของ บ่พอกินอยู่นะ เมียมาขออีกบาดนี้หนักไปอีกบาด ยาถอนตัว เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาเสียบเสียบแล้วครับพี่น้อง หนึ่งปลานินราดพริกแบบจวดจวดเผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บคือเก่าพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าจ่าบอลสิพาไปอยู่ไปกินเมนูใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายที่พี่น้องติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณหลายครับผม